สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกทุกท่านนะครับกับผมเช่นเดิมจ๊อช ฟันธงนะครับก็เราจะเจอกันได้ที่ช่องดูบอลหลังบ้านเจอกันได้ทุกๆวันเลยนะครับสำหรับค่ำคืนในวันพุธนี้นะครับผมก็คัดมาหนึ่งคู่จัดกันแบบเต็มๆเน้นๆเช่นเดิมนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเป็นรายการฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบรองชนะเลิศในนัดแรกก็จะเป็นคู่ระหว่างเสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์จากบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับจะไปบ้านต้อนรับการเยือนของเปแอสเชปารีส แซงต์ แชร์กแมงจากลีกเอิงฝรั่งเศสซึ่งคู่นี้นะครับก็จะเตะกันที่สนามซิกแนลเอดูนาพาร์คจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะก็ดูเหมือนว่าบางสำนักจะเป็นราคาเสมอแล้วก็บางสำนักจะเป็นทีมอย่างเปแอสเชต่อที่ราคาปอปอนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคายังอยู่ที่ราคาเสมอนะแต่ว่าราคาน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างจะทิ้งห่างกันพอสมควรถ้าเราไปวางฝั่งดอร์ทมุนด์ราคาน้ำจะล้นนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสาม ถ้าเราไปวางฝั่งปารีสราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ก็คู่นี้นะดูทรงแล้วมีโอกาสสูงมากที่แนวโน้มเรทจะไหลไปที่ฝั่งทีมเยือนอย่างเปแอสเชหรือว่าปารีสเนี่ยต่อที่ราคาปอปอนะครับถ้าจากราคานี้นะครับไปดูผลงานกันหน่อยนะผลงานที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการของทั้งสองทีมนะครับฝั่งดอร์ทมุนด์ครับเก็บชัยชนะมาได้สองนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดอร์ทมุนด์แพ้กับอาร์บี ไลป์ซิกไปด้วยสกอร์สี่ต่อหนึ่งส่วนการทำเงินครับดอร์ทมุนด์ทำเงินไปที่สองเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็มีพันลบไปสองเกมเทียบกับฝั่งเปแอสเชนะฟอร์มห้านัดหลังสุดเปแอสเชชนะมาสามเสมอหนึ่งก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เปแอสเชเปิดบ้านเสมอกับเลออาฟไปด้วยสกอร์สามต่อสามส่วนการทำเงินครับเปแอสเชทำเงินไปที่สามเกมแล้วก็มีพันลบไปสองเกมเทียบจากผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าทั้งสองทีมฟอร์มก็ไม่ได้ขี้เหร่นะดอร์ทมุนด์เกมแล้วที่แพ้นะครับก็เป็นดอร์ทมุนด์นะครับพักผู้เล่นตัวหลักบางคนเพื่อที่จะรอเจอกับเปแอสเชในวันนี้เช่นเดียวกับเปแอสเชที่เกมที่แล้วก็ไม่เน้นสักเท่าไหร่เนื่องจากในลีกเนี่ยเปแอสเชก็มีคะแนนที่ทิ้งห่างอันดับสองค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับฉะนั้นจากเกมที่แล้วเนี่ยด้วยทั้งสองทีมไม่เน้นสักเท่าไหร่ผมว่ามันก็วัดผลอะไรไม่ได้นะถ้าเรามาดู head to head ของทั้งสองทีมจากห้านัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นฝั่งเปแอสเชดูดีกว่าเล็กน้อยในรอบห้าเกมที่เจอกันนะครับดอร์ทมุนด์ชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งเปแอสเชเอาชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับเป็นฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านเสมอกับเปแอสเชไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะแล้วก็อีกหนึ่งเกมนะเป็นเกมแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นเปแอสเชนะเปิดบ้านเอาชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ เรียกได้ว่าฤดูกาลนี้เจอกันไปแล้วสองแมตช์นะครับเป็นฝั่งเปแอสเชชนะไปหนึ่งแมตช์แล้วก็เสมอกันไปอีกหนึ่งแมตช์นะครับบวกกับผลงานในลีกของทั้งสองทีมสถานการณ์ในลีกของทั้งสองทีมก็ต่างกันพอสมควรนะดอร์ทมุนด์ครับก็ยังคงต้องลุ้นพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลยุโรปอยู่เนื่องจากดอร์ทมุนด์รั้งอันดับที่ห้าของศึกบุนเดสลีกาเพียงเท่านั้นส่วนฝั่งเปแอสเชตอนนี้นำจ่าฝูงอยู่อยู่อันดับที่หนึ่งก็มีโอกาสสูงมากที่เปแอสเชจะคว้าแชมป์ลีกเอิงในฤดูกาลนี้ได้นะครับเนื่องจากเปแอสเชก็มีคะแนนทิ้งอันดับสองค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับและถ้าเรามาส่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ภายใต้การคุมทีมของเอเดนเทซิกวันนี้ครับดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นเจ็บสามรายนะก็จะมีเรมี่เบนเซไบนี่เซบาสเตียนเอเร่แล้วก็ดอนเยลมาเล่นนะครับสองรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นเอียนมาเซนกับแมตต์ฮุมเมลนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงภายใต้การคุมทีมของลุยส์เอลิเก้ วันนี้ครับปารีสก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามรายก็จะเป็นปัสเนลคิมบัมเบ้เซโกริโกแล้วก็เลวินเคอร์ซูวานะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าดอร์ทมุนด์เองก็จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูวันนี้ก็จะเป็นเกกอโคเบลหน่วยรับสี่คนครับฝั่งขวาก็คาดว่าจะใช้จูเลนลาซันฝั่งซ้ายก็จะเป็นเอียนมัตเซนนะครับถ้าในรายของเอียนมัตเซนเช็คความฟิตผ่านก็น่าจะมีชื่อลงเล่นตัวจริงในวันนี้นะครับคู่เสนาวันนี้ก็จะเป็นไลอันชัตเตอร์แบ็กจะเล่นคู่กับแมตต์ฮุมเมลโดยที่ตรงกลางสามคนวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นมาเซลซิบิเซอร์เอมเรชานแล้วก็จูเลนบันสามในลูกวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นคาริมเอเดเยมี่นิคลาสฟูคุกแล้วก็เจดอนซันโชนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูก็จะเป็นจิอารุจิดอนนารุมาแนวรับสี่คนครับฝั่งขวาคาดว่าจะใช้อาชรัฟฮาคิมีฝั่งซ้ายก็จะเป็นนูโน่เมนเดสโดยที่คู่สนามวันนี้ก็คาดจะเป็นมาควินยอสจะเล่นคู่กับลูก้าเอเนเดสตรงกลางสามคนนะครับวันนี้คาดว่าจะเป็นฟาเบียนลุยส์วิตินยาแล้วก็วอเรนซาเล่เอเมรี่นะครับสามแนวรุกวันนี้ก็คาดว่าจะใช้บัตลี่บาโคราคิเลนเอ็มบัปเป้แล้วก็อุสมันเดมเบเล่นะครับซึ่งจาก line up ที่ออกมาทั้งสองทีมก็จัดผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับโดยที่ฝั่งมานั่งสำรองของฝั่งปารีสวันนี้ก็จะมีตัวที่เด็ดอย่างกอนซาโล รามอส มาโก เซนซิโยแล้วก็รวมไปถึงอีควังอินนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เด็ดข้างสนามของฝั่งเปแอสเชนะครับซึ่งจากรูปเกมที่คาดการณ์วันนี้นะฝั่งดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านวันนี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกบุกใส่ฝั่งปารีสแน่นอนบวกกับปารีสวันนี้นะน่าจะมาได้รับและรอโต้กลับหรือว่าเล่น counter attack นะครับเนื่องจากเกมนี้เป็นเกมเยือนแล้วก็เป็นเกมแรกที่เจอกันของรอบรองชนะเลิศนะครับผมมองว่าทั้งสองทีมก็น่าจะมาเล่นกันแบบรัดกุมไว้ก่อนแต่ที่เด็ดที่คาดครับเกม counter attack ของปารีสก็น่าสนใจเนื่องจากฝั่งแนวรุกของฝั่งปารีสเนี่ยก็มีตัวความเร็วที่เล่น counter attack ได้ค่อนข้างจะดีไม่ว่าจะเป็นอุสมันเดมเบเล่คิลินเป้รวมไปถึงบาโคล่านะครับผมมองว่าด้วยขุมกำลังของปารีสที่ค่อนข้างจะครบเครื่องกว่าวันนี้ผมมองว่าปารีสน่าสนใจนะบวกกับสถิติต่างๆเนี่ยทั้งสองทีมถือว่าสถิติไม่ได้ข่มกันเลยนะครับซึ่งถ้าเรามาส่องเกมเย่าเกมเยือนของทั้งสองทีมจากห้านัดหลังสุดนะครับจะเห็นได้ชัดว่าฝั่งดอร์ทมุนด์เกมในบ้านห้านัดหลังสุดชนะได้สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเทียบกับฝั่งปารีสที่เกมเยือนห้านัดหลังสุดปารีสเกมเยือนชนะมาห้าเกมติดต่อกันก็ถือว่าเป็นฝั่งปารีสนะมีเกมเยือนก็ผลงานค่อนข้างจะสม่ำเสมอเลยทีเดียวครับจากราคาที่เปิดมานะตอนนี้นะครับเป็นราคาเสมอในเกมแรกรอบรองชนะเลิศแบบนี้ผมว่าก็มีโอกาสสูงนะที่ผลอาจจะไปออกที่หน้าเสมอแต่ถ้าเราจะมองหาผู้ชนะในเก้าสิบนาทีผมมองว่าที่ที่ขาดฝั่งปารีสวันนี้น่าสนใจบวกกับจากราคาที่เปิดมาเป็นราคาเสมอนี้เนี่ยก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่ราคาจะไหลไปที่ปารีสต่อที่ราคาปอถ้าราคาไหลไปปารีสต่อที่ราคาปอผมก็ยังมองไปที่ทีมเยือนอย่างปารีสนะผมมองว่าด้วยความที่ขุมกำลังของปารีสครบเครื่องกว่าเกมนี้จะเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงจะบุกมาเฉือนชนะไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์กแมงจะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ฟันธง ก็จบกันมาแล้วครับสำหรับคู่รอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่นะครับซึ่งเพื่อนๆคิดอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นดอร์ทมุนด์หรือว่าฝั่งปารีสเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าใครจะกุมความได้เปรียบก่อนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและท้ายที่สุดนี้นะครับผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่งมาได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ